นะครับนะตอนนี้นะเรามาดูตัวต้านทานนะฮะ ตัวต้านทานทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า นี่คือหัวใจหลักของตัวต้านทานนะครับคือต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าถ้าตัวต้านทานค่ามากกระแสไหลน้อย ตัวต้านทานค่าน้อยกระแสไหลมากนะครับ วัสดุที่ใช้ในการผลิตตัวต้านทานนะครับวัสดุที่ใช้ในการผลิตตัวต้านทานนั้นมีทั้ง ที่เป็นโลหะและอะโลหะ แบ่งการใช้งานเป็นชนิดปรับค่าได้ และชนิดค่าคงที่แบ่งตามโครงสร้างได้ดังนี้ เอาเรามาดูอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง ตัวต้านทานชนิดค่าคงที่ สองตัวต้านทานชนิดแบ่งค่าได้ สามตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนเลือกค่า สี่ตัวต้านทานชนิดปรับเปลี่ยนค่า ห้าตัวต้านทานชนิดพิเศษอันนี้เป็น ตัวต้านทานแต่ละแบบนะครับเดี๋ยวดูนะครับตัวที่หนึ่งตัวต้านทานชนิดค่าคงที่ ไอ้แบบนี้ค่าคงที่ก็บอกอยู่แล้วว่าตัวต้านทานที่ผลิตออกมานั้น มีค่าคงที่ตายตัวคือบอกค่าความทานมาเลยนะครับนะอาจจะบอกมาเป็นแถบสีนะครับออกมาเป็นแถบสีเราต้องทำการทำการแปลงแถบสีก่อน อ่านี่เป็นแบบแถบสี หรือบอกออกมาเป็นแล้วเป็นตัวเลขเลย อ่าเป็นตัวเลขเลยอ่ะเรามาดูนะครับอันที่หนึ่งนะชนิดนะตัวต้านทานชนิดค่าคงที่ชนิด นะกอไก่ชนิดคาร์บอนเนี่ยเราพบเห็นโดยทั่วไปอันนี้จะเป็นนะฮะตัวต้านทานแบบเก่านะครับนี่บอกเป็นแถบสี อันที่สองชนิดฟิล์มคาร์บอนนะฟิล์มคาร์บอน นะแบบนี้ทนความอ่าทนความร้อนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้ อ่า อันที่คอควายนะฮะชนิดไววาวประเภทนี้นะครับทนความร้อนสูงนะฮะจะมีขดลวดไฟไววาวพันรอบตัวต้านทานนี้อยู่นะทนความร้อนสูงแบบนี้นะครับ ไววาว ตัวนี้จะบอกออกมาเป็นตัวเลขนะ อ้าว งองูชนิดฟิล์มโลหะนะไอตัวนี้จะเป็นทนทนความร้อนสูงกว่าสองตัวนี้นะครับนะสูงกว่านะชนิดฟิล์มโลหะ จอจานชนิดโลหะออกไซด์อันนี้ก็นะสามตัวนี้จะเป็นทนความร้อนสูง นะชนิด นะชนิดออกไซด์ โลหะ อันนี้สัญลักษณ์ของตัวต้านทานนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะแบบนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ ญี่ปุ่นกับอเมริกายุโรปจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ อ่านี่คือตัวต้านทานชนิดค่าคงที่แบบต่างๆนะครับแบบนี้เราเคยพบเห็นโดยทั่วไป อ่า ต่อมา นะตัวต้านทานชนิดค่าคงที่ นะต่อมานะครับอ่าปึ๊บนี่ อ้าว นะ ปัจจุบันตัวต้านทานชนิดค่าคงที่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบ เพื่อให้เหมาะสม และทันสมัยกับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆ ให้มีขนาดได้ลง ก็ได้แก่พวกตัวต้านทานแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบแบบจัดกลุ่มนะฮะอันนี้จะเป็นขาตัวต้านทานนะฮะ แบบเป็น เหมือนเหมือน ไอ ซี นะครับนะวางเป็นกลุ่มๆนี้นี่จะจะชีนมาอย่างดีเลยนะครับหล่อเรซินเลยนะครับนะแบบ จัดแบบกลุ่ม เอส ไอ แอล อันนี้นะแบบชิปนะที่เขาเรียกว่าแบบชิป นะแบบแปะติดนะฮะ อ่านี่คือเป็นแบบค่าคงที่เหมือนกันนี่จะบอกค่าความทานมาเลยนะครับนะอันนี้แบบชดเชยอุณหภูมิ อ่าก็จะมีหลายแบบนะชดเชยอุณหภูมินะครับแต่แต่แบบนี้นะครับนี่ไม่ค่อยได้พบเห็นเท่าไหร่จะมีอีกแบบหนึ่งตัวเล็กๆเหมือนหัวไม้ขีด นะครับนะอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ในรูปนี้ไม่มี อ่า นะครับนี่รูปภาพประกอบนี่ก็ของอาจารย์พันศักดิ์นะครับอันนี้ครูก็ถ่ายเอกสารมาแล้วก็ถ่ายสีมาแล้วก็มา ให้นักศึกษานะดูนะครับ อ่าตัวต้านทานชนิดค่าคงที่มาเราก็เห็นรูปร่างหน้าตาเข้าไปแล้ว อ่าเป็นแบบรูปร่างหน้าตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแบบค่าคงที่ อ่าบอกมาเป็นตัวเลขหรือบอกมาเป็นแถบสีก็ได้นะถ้าเป็นแถบสีแล้วต้องทำการแปลงแถบสีนะครูสอนไปแล้วนะครับนะ นี่ ต่อมาอันที่สองนะครับตัวต้านทานชนิด แบ่งค่า นะแบ่งค่าได้ นะตัวต้านทานชนิดแบ่งค่าได้ เป็นตัวต้านทานที่มีค่าตายตัวนะก็คือบอกค่าต้านทานออกมาตายตัวเลยแต่นะครับแต่มีการแยกขาเพิ่มขึ้นมากกว่าสองขา นะเช่นอาจจะมีสามขาสี่ขาห้าขาหกขาก็แล้วแต่ นะคือมากกว่าสองขา ตัวต้านทานชนิดนี้จะทนกระแสไฟสูงและแรงดันสูงอันนี้นะทำมาจากพวกไววาล นะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นฐานยึดน็อตเลยนะครับตัวนี้ นะยึดน็อตนี่นะยึดติดกับนะฮะยึดน็อตติดกับตัวถังเลยนี้ก็จะคือละแบ่งค่านะสมมติว่าตัวต้านทานนี้นะตัวนี้ตัวนี้นะข้างละร้อยโอห์มนะฮะนะตรงนี้ร้อยโอห์มนี่อีกร้อยโอห์ม อ่าก็ใช้ได้สองตัว นะถ้าต้องการสองร้อยโอห์มก็ต่อสองจุดนี้นะตัวต้านทานแบบนี้นะจะพบมากในอะไรฮะ ในรถยนต์นะครับในรถยนต์นี่กูเคยแกะเจอนะครับรถยนต์ติดกับพวก อ่าอ่า ไอ้ปุ่มปรับนะระดับความแรงของพัดลมนะพัดลมพัดลมพัดลมของรถยนต์อะนะครับพัดลมไอ้เครื่องปรับอากาศนะฮะแล้วก็จะใช้อย่างนี้นะเวลาปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยจะใช้ตัวต้านทานแบบนี้นะครับติดแล้วก็แบ่งค่านะฮะไม่เชื่อลองสาไปแกะดูนะครับกูเคยเห็นแล้วล่ะ นะแต่ที่จะเป็นแบบกระเบื้องนะคือเป็นลักษณะแบ่งค่าแบบนี้นะครับ นะ ถ้าพัดลมไม่หมุนหรือพัดลมไม่หมุนหรือนะฮะ เบาเร่งไม่ได้นะฮะไปเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับนะ นะลองไปแกะดูนะครับนะถ้าเป็นช่างก็จะ เห็น ช่างเขาจะพบเห็นบ่อยนะครับตัวต้านทานแบบนี้นะครับแบ่งค่าได้ นะสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนักศึกษา ชนิดแบ่งค่าได้ ชนิดแบ่งค่าได้ ต่อมานะ <coughs> ตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนเลือกค่านะครับ ตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนเลือกค่า นะตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนเลือกค่าคล้ายกับตัวต้านทานแบบแบ่งค่านั่นแหละ แต่สามารถปรับเลื่อนไปมาได้ตามต้องการ นะปรับเลื่อนไปมาได้ตามต้องการ นะการปรับนั้นจะมีสกรูขันยึดติดกับปลอกโลหะให้สัมผัสแน่นๆ นะกับเส้นลวดนะที่เป็นตัวต้านทานนะก็นี้ก็จะเป็นขดลวดตัวต้านทาน นะตัวนี้ก็จะเป็นละสกรูขันน็อตยึดไปจะต้องการความทานเท่าไหร่นะสามารถปรับเลือกได้ นะปรับเลือกได้นะครับนะก็เอาสองขานี้ไปใช้งานนะครับสองขานี้ส่วนไหนก็ได้นะครับไปใช้งาน แบบนี้นะแบบนี้ส่วนมากจะเราก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับดูสัญลักษณ์จะต่างกันนะนักศึกษา เห็นไหมครับเนี่ยปรับเลือกค่าได้ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะ อันที่สี่ นะอันที่สี่ นะ อันที่สี่ ที่เราพบเห็นโดยทั่วไป นะอันที่สี่นะครับ นะ ตัวต้านทานชนิด นะ ปรับเปลี่ยนค่า นะคือสามารถปรับเปลี่ยนค่าความต้านทานได้อย่างอิสระ ตั้งแต่ค่าความต้านทานต่ำสุดจนถึงสูงสุด มีสองแบบคือ นะครับ แบบ นะแบบทรงกระบอกนะแบบทรงกระบอกคือหมุนได้รอบตัวเองนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับนี่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะหนึ่งชั้นสองชั้นนะครับนะ ตัวนี้อันนี้แบบแบบเกือกม้า นะปรับหมุนรอบตัวเองนะหมุนรอบตัวเอง นะครับหมุนรอบตัวเองก็เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าอันนี้เป็นตัวต้านทานนะ ปรับค่าได้แบบ ปรับเปลี่ยนค่าได้แบบไววาวนะครับแบบนี้หมุน หมุนรอบตัวเอง นะนี่คือแบบหมุนรอบตัวเองและแบบแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะใช้ปรับเลื่อนไปมาก็ได้แก่พวกนี้ นะครับนี่เขาเรียกว่าสไลด์ นะพวกนี้จะพบเห็นโดยมากโดยพวกนะฮะ นะพวกเครื่องเสียงนะครับนะ มีใช้งานสามขาขากลางจะเป็นขาปรับเปลี่ยนค่าก็คือขากลางนะจะเป็น จะเป็นสูตรของเขาเลยนี้จะเป็นขากลางนี้ปรับเลื่อนค่านะครับ ขากลางนี้นะครับจะเป็นปรับเลื่อนค่า เราต่อใช้งานก็นะต่อสองขาก็ได้อ่าสองขา อ่าสองขา อ้าวตอนนี้เรามาดูนะครับ นะกอไก่ แบบอะไรฮะแบบคาร์บอนนะนี่เขาเรียกแบบคาร์บอน นะครับนี่แบบคาร์บอน อ่า มีหนึ่งชั้นก็ได้สองชั้นก็ได้นะครับแบบคาร์บอน อ่า อันนี้แบบสองชั้นนะเดี๋ยวนักศึกษาจะได้ทดลองปรับนะสองชั้น อ่านี่เป็นแบบเกือกม้านะครับแบบเกือกม้า อ่าก็ปรับหมุนได้อันนี้อีกแบบหนึ่งอ่าแบบเกือกม้า นี่ อ่ะตอนนี้เรามาดูต่อต่อนะครับเรามาดูต่อ นะสัญลักษณ์นะอันนี้แบบคาร์บอนนะ นี่แบบไววาว อันนี้แบบแบบเลื่อนแบบคาร์บอนนะฮะแบบเลื่อนอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ใช้แบบไหนก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ สัญลักษณ์ ต่อมาอันที่ห้า นะครับอันที่ห้า ตัวต้านทานชนิดพิเศษ ตัวต้านทานชนิดพิเศษ มันก็บอกได้ว่าเป็นตัวต้านทานชนิดพิเศษพิเศษยังไงก็คือว่าเป็นตัวต้านทาน ที่สร้างขึ้นมาใช้งานเฉพาะ นะเฉพาะ ตามคุณสมบัติที่ต้องการ นะก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับเรามาดูนะครับนะแบบพิเศษ ห้าจุดหนึ่ง เทอร์มิสเตอร์นะครับเทอร์มิสเตอร์ นะครับเทอร์มิสเตอร์ เทอร์มิสเตอร์นั้น นะเป็นตัวต้านทานที่ค่า คอตทก็คือค่าความต้านทานเปลี่ยนแปลง ตามอุณหภูมิที่ได้รับเทอร์มิสเตอร์นั้นมีสองชนิดคือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ทางอุณหภูมิเป็นบวกนะหรือเราเรียกว่า พี ที ซี นะ พี ที ซี พี ที ซี ก็คือค่าความต้านทานเพิ่ม เมื่ออุณหภูมิเพิ่ม คอตทเพิ่มอุณหภูมิเพิ่ม อีกอันนึงสัมประสิทธิ์ทางอุณหภูมิเป็นลบนะหรือแบบ เอ็น ที ซี ก็คือค่าความต้านทานเพิ่มขึ้น นะค่าความต้านทานเพิ่มเมื่ออุณหภูมิลดลงนะจะสลับกันนะฮะจะสลับกันกับแบบ นะแบบ พี ที ซี กับ เอ็น ที ซี อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเทอร์มิสเตอร์นะครับนี่เป็นเทอร์มิสเตอร์ อันนี้คือจะติดที่ใช้งาน นะครับอันนี้ เทอร์มิสเตอร์นะครับนี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขา จะติดกับโลหะเลยนะครับนี่เทอร์มิสเตอร์ นะฮะ thermistor นะ มีทั้งแบบ พี ที ซี เอ็น ที ซี อ่านี่ก็จะเป็น thermistor นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าก็จะมีค่าความทานบอกนะครับอ่ามีค่าความทานบอกเลย นะความทานเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็ thermistor นะครับแบบ เอ็น ที ซี เนี่ยฮะรูปร่างหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะนักศึกษาเดี๋ยวเราจะทำการวัดกันนะครับวัดดูที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมอีกแบบนี้ เทอร์มิสเตอร์ นี่ค่าความทานต่ำนะที่เราพบเห็นใน วงจรเครื่องรับไอ้วงจรทีวี นะรูปร่างหน้าตาของ thermistor แต่ละแบบนะก็จะเป็นแบบนี้นะเยอะแยะหมดนะครับนะแต่นักศึกษาไม่สังเกตละนะใครไม่รู้ก็นึกว่าเป็นตัวเก็บประจุเลยล่ะนะเหมารวมเลยเป็นตัวเก็บประจุ อ่านี่แบบ พี ที ซี นะครับนะแบบ พี ที ซี เทอร์มิสเตอร์แบบ พี ที ซี อ่าสัมประสิทธิ์ทางอุณหภูมิเป็นบวก นะ อ่านี่ แบบ เอ็น ที ซี นะฮะเดี๋ยวเราทำการวัดนะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย นะนี่คือรูปร่างหน้าตาของ thermistor แต่ละแบบ ครูเก็บไว้เยอะ พวกนี้เวลาให้นักศึกษาแกะอุปกรณ์นี้ก็เก็บเก็บไว้นะให้นักศึกษาวัด อ่าตอนนี้เราก็มาดูต่อนะครับนะนี่ก็คือ thermistor นะรูปร่างหน้าตาแต่ในรูปนี้มันมีแค่นี้นะแต่ครูมีเยอะกว่า thermistor เราเป็นขนาดนี้นะ สัญลักษณ์นะครับมันจะมีตัวต้านทานอยู่นะแล้วก็ในนี้ จะมีละบวกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมบวก บวก T ก็คือแล้วชนิด พี ที ซี นะ ลบ T ก็คือ T ก็คือ temperature นะก็คืออุณหภูมิไง นะชนิด เอ็น ที ซี นะ ต่อมาอันที่ อ่า ห้าจุดหนึ่ง อ่าตัวต้านทานชนิดพิเศษอยู่นะครับตัวต้านทานชนิดพิเศษอยู่ thermistor อีกอันหนึ่งก็คือ ตัวต้านทานชนิด ที่เปลี่ยนแปลงค่าตามแสงหรือเรียกอย่างว่าแล้ว แอล ดี อาร์ นะ แอล ดี อาร์ นะครับ แอล ดี อาร์ แอล ดี อาร์ นะก็คือ แอล ดี อาร์ นี้สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ตามแสงสว่างที่มากระทบ นะแสงสว่างที่มากระทบ แสงสว่างกระทบน้อย แอล ดี อาร์ จะมีค่าความทานสูง แสงสว่างกระทบมาก แอล ดี อาร์ จะมีค่าความทานต่ำนะนี่รูปร่างหน้าตาของ แอล ดี อาร์ นะนี่เป็นสัญลักษณ์ของ แอล ดี อาร์ นะครับ แอล ดี อาร์ ในนี้ แอล ดี อาร์ นี่กูก็มีให้นะครับมี แอล ดี อาร์ อยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาดูก่อนเนาะ นะ แอล ดี อาร์ อ้าวนี่นะครับ แอล ดี อาร์ ก็จะมีตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีนี่เป็น แอล ดี อาร์ ตัวใหญ่ๆอ่าตัวใหญ่ อ่า เดี๋ยวเราทำการวัดนะฮะเป็น แอล ดี อาร์ ตัวเล็กนะฮะ อ่านี่เป็น แอล ดี อาร์ อ่านี่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนะ แอล ดี อาร์ จะเป็นตัว ตัวค่อนข้างเล็กออกมาหน่อยหนึ่ง มันจะแบบนะฮะมี แอล ดี อาร์ อยู่สองตัวนี่จะมี แอล ดี อาร์ อยู่สองตัวนะครับในนี้ นักศึกษาเนี่ยจะมี แอล ดี อาร์ อยู่สองตัวเนี่ยสี่ขา อันนั้นสมัยที่ทำหุ่นยนต์อยู่นะก็จะใช้แบบนี้นะครับ แอล ดี อาร์ ตรวจจับเส้น อ่านี่จะเป็นลักษณะของ แอล ดี อาร์ นะครับ แอล ดี อาร์ แต่ละแบบเดี๋ยวเราทำการวัด อ่าจะมีตัวเล็กๆอยู่เออเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะครับแบบที่มีขายตามท้องตลาด อ่าแบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแบบที่มีขายตามท้องตลาดจะจะเป็นลักษณะนี้ นะ แอล ดี อาร์ อ่าอันนี้โบะกาวนะครับนะ กูจะโบะกาวไว้อ่าเพราะกูชอบนะฮะกูชอบโบะกาว เพราะว่าเวลาทดลองแหละอ่าเวลาทดลองนักศึกษาทดลองนะเวลาเสียบลงแผ่นบอร์ดนะปุ๊บนะเสียบลงปุ๊บนะ เวลาจับไปจับมาขาตรงนี้มันหัก นะหักแล้วมันต่อไม่ได้นะกูก็เลยโบะกาว นะโบะกาวเพื่ออะไรฮะถ้ามันขามันหักตรงนี้แหละ จับไปจับมาแล้วขามันหักตรงนี้ปุ๊บนะขาหักตรงนี้ยังต่อได้ นะฮะขาหักตรงขาหักตรงนี้ โยกไปโยกมาเนี่ยถ้าไม่ใส่กาวเนี่ยโยกไปโยกมาจะหักที่โคนหักที่โคนนี่เป็นไงฮะ ต่อไม่ได้เลย แต่โยกไปโยกมานะหักตรงนี้นะเอากาวออกบัดกรีซ้ำได้นะนี่กูจะโบะเนี่ยนะโบะกาวแต่จะยืดอายุการใช้งานนะครับ ของอุปกรณ์ นี่คือ แอล ดี อาร์ ตัวต้านทานที่แปลค่าได้ตามนะตาม แสง นะตามแสง อ่ะ ตอนนี้ <coughs> นี่คือสัญลักษณ์ของ แอล ดี อาร์ อ่า นะก็จบเรื่องตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานที่แบ่งออกเป็นนะครับนะห้า ห้าแบ่งตามโครงสร้างเป็นห้าประเภทนะครับนะที่บอกมาต้นชั่วโมงนะครับนะนี่ นะก็สรุปคร่าวๆนะตอนนี้ <coughs> เรามาดูอีกนิดนึงนะครับนะตัวต้านทานนั้นนะครับนะเปอร์เซ็นต์ค่าผิดพลาด นะก็จะบอกนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับในกรณีที่นะบอกเป็นตัวเลขเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับก็จะบอกถ้าเป็นแถบสีนะก็จะบอกเป็นละแถบสี แถบสีว่าแถบสีผิดพลาดเนี่ยเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับนะนี่คือแบบเป็นตัวเลข A B C D E F G J K M นะอันนี้ก็ค่าผิดพลาดแต่ละแบบนะนักศึกษาก็ดูนะครับก็จะบอกว่าอย่างนี้ ก็ยกตัวอย่างนี่อย่างนี้นะครับก็เลยยกตัวอย่าง อ่า อ่าถ้าเป็นตัวต้านทานที่บอกค่ามาเนี่ยอันนี้คือละห้า ห้าร้อยหกสิบ โอห์ม G G นี่ก็คืออะไรครับค่าผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์นะสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็บอกค่าความทานมา อย่างนี้สองวัตต์นะครับ สามจุดเก้า กิโลโอห์ม อ่านี่ทนกำลังไฟสองวัตต์ อ่าหนึ่งวัตต์สอง K K สอง K สองก็คือละ สองจุดสอง K อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้นะ จะบอกค่าแบบนี้ไม่ต้องทำการแปลงหน่วยไม่ต้องการถอดรหัสสี อ่าอันนี้ก็จะบอกอ่าสกรีนบอกมาเลย อ่ ผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นกี่วัตต์นะครับ <coughs> นี่กรณีที่บอกเป็นตัวเลขภาษาอังกฤษ ส่วนแบบแถบสีนั้นกูสอนไปแล้วนะครับ ต่อมาอีกรูปหนึ่ง บอกออกมาเดี๋ยวก็ขอซูมหน่อยนะครับ จะได้เห็นชัด อ่า อันนี้บอกออกมาเป็นอะไรฮะ <coughs> ตัวเลขนะตัวเลขแหละแต่เราต้องการแล้วเราต้องทำการแปลง อ่าก็อย่างนี้หนึ่งหลักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์สองคือศูนย์สองตัว หารเลยเท่ากับนะครับหารทำเป็น K หารพันเท่ากับ หนึ่ง เค นะค่าผิดพลาด J ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นแบบชิปนะครับแบบชิปนี้อ่า อ่าแบบชิปนี้ก็จะบอกมาเดี๋ยวซูมก่อนเห็นหรือเปล่า อ่ามันมันแทบไม่ค่อยได้เห็นนะครับตอนนี้อ่ะ แบบชิปนี้ก็จะบอกออกมาเป็นหนึ่ง นะ สามนะ สามก็คือ อ่าอันนี้บอกออกมาเดี๋ยวครับ นะหนึ่ง หนึ่ง หก สาม นะหนึ่งหกสามก็คือ อ๋อโทษที นะสามหก ไม่ใช่หนึ่ง สามหก สาม นะสามก็คือศูนย์กี่ตัวครับ สามตัวนะแปลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะแบบชิป อ่าอันนี้ ตัวเลขที่หนึ่งก็คือสี่ นะ ตัวที่สองก็ จุด เจ็ด นะโอห์ม มันคือบอกมาเป็น สี่ อาร์ เจ็ด นะครับ สี่ อาร์ เจ็ด ก็ สี่จุดเจ็ด โอห์ม อ่าแบบตัดแปะ <coughs> อ่า เรามาดูตัวต้านทานอีกอันนึงนี่อันนี้จะเห็นชัดหน่อยนึงนะครับเห็นชัดหน่อยนึงซูมเห็นได้ อ่าแล้วก็ซูมนิดนึง อ่าตัวนี้ นั่นอ่าตัวนี้นะครับนะ แบบเป็นชิปเหมือนกันนะครับแบบตัวทานชิปนะ นะศูนย์ อาร์ ยี่สิบสี่ อ่าก็อ่าก็ทานได้เลยนะครับก็ ศูนย์จุดสองสี่ โอห์ม อ่าศูนย์ อาร์ ยี่สิบสี่ แบบนี้ หกสิบแปด อาร์ ศูนย์ นะก็ได้หกสิบแปด โอห์ม นะสามหก ศูนย์ศูนย์ก็ได้สามร้อยหกสิบ โอห์ม อ่านี้ก็จะเป็นตัวต้านทานนะฮะชนิดนะครับแบบชิป แต่ส่วนมากนะครับนะฮะไม่ค่อยได้อ่านกันหรอกนะตัวต้านทานแบบชิป นะถ้ามันเสียมันอะไรนะกูคงไม่อ่านนะครับเพราะว่ามันตัวมันเล็กนะครับมันจะแปะปิอ่า แปะติดกับแผ่นปริ้น นะแปะติดกับแผ่นปริ้นแล้วก็นะเวลามันเสียหรือมันอะไรก็ส่วนมากมันไม่ มันไม่เห็นรูปละมันไม่ได้เห็นไม่ทันได้เห็นแล้วครับไหม้หมด อันนี้นะอันนี้นะตัวต้านทานนะครับ นะสี่แถบสี อ่านี่สอนไปแล้วนะครับสอนไปแล้วนะสอนวิธีการอ่านแล้ว สูตรการอ่านนี่นะฮะ นี่ยกมาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับนี่ก็คือแถบสีต่างๆแถบสีผิดพลาดต่างๆนะครับอันนี้ตัวต้านทานสี่แถบ สีให้รู้ว่าแถบสีที่หนึ่ง สอง สาม สี่หมายถึงอะไรนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ผิดพลาดแถบสีตัวคูณนะครับเห็นสีอะไรสอนไปแล้วนะครับอันนี้เราสอนไปแล้ว <coughs> อันหนึ่งคือตัวต้านทานแบบห้าแถบสีนะห้าแถบสีแถบสีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคือค่าผิดพลาด นะครับค่าผิดพลาดอันนี้ นะค่าผิดพลาด แถบสีที่ห้าแถบสีสี่ตัวคูณนะอันนี้ครูก็สอนไปแล้ว นะ อ้าว นะครับอันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับนะต้องขอบคุณนะ รูปภาพประกอบนะครับกูเอามาจากหนังสืองานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ของสนของสสวนะของอาจารย์บรรศักดิ์นะอาจารย์บรรศักดิ์พุทธมานิพงศ์ นะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะเป็นหนังสือเล่มแรกที่พิมพ์ออกมาเป็น สี นะครับนะ ซื้อหาได้นะครับหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากเลยนะฮะ อ้าววันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะนะขอจบทวนทานนะ ไว้แค่นี้เดี๋ยวจะลงมือปฏิบัตินะลงมือปฏิบัติกัน นะฮะ <coughs> อ่าครับ ขอบคุณครับ